สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆห้องสับปะรดนะคะ เราพบกันวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเด็กๆ เมื่อวานนะคะคุณครูแหววแนะนำอุปกรณ์ในกล่องให้เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าในกล่องของเด็กๆมีอะไรนะคะ แล้วมีเสริมอีกนิดนึงนะคะเด็กๆอ่าคุณครูแหววให้แบบฝึกนะคะ แบบฝึกหัดให้เด็กๆไปหัดทำหัดระบายสีนะคะอ่านะคะ หัดทำหัดระบายสีนะคะ เด็กๆหลายคนส่งคลิปมาให้คุณครูแหววดูแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ให้เป็นการฝึกนะคะอ่าเช่นดินน้ำมันก็ไปปั้นขยำนะคะอ่าสามารถคลึงเป็นยาวๆหรือแบนๆได้กลมๆได้หมดนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูแหววมี แนะนำนะคะ อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะอะของใช้ส่วนตัวของเด็กๆมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ชิ้นแรกเลย อะไรคะเด็กๆอ่า ก็คือกระเป๋านะคะ กระเป๋าก็เป็นของของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ กระเป๋านะคะ ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆเช่นกันนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนคุณครูก็จะมีสัญลักษณ์ห้องติดใส่ตรงนี้นะคะ ชื่อของเด็กๆด้วยนะคะ กระเป๋าจะเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะอ่ากระเป๋าของเรานะคะสองที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนอนค่ะเด็กๆ อันนี้คือที่นอนของเด็กๆนะคะ ที่นอนก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆเช่นกันนะคะ ผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงจะเป็นสีชมพูนะคะ เด็กผู้หญิงจะเป็นสีชมพู ส่วนเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าเช่นกันนะคะ แต่หลายคนนะ ผู้ชายชอบสีชมพูก็มีเยอะนะคะ ได้หมดนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของใช้ของเด็กๆนะคะ อ่า แล้วก็ผ้าเช็ดตัว อย่างที่ครูแหววบอก คุณพ่อคุณแม่นำไปปักให้เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดตัวของเด็กๆก็จะมีหูด้วยนะคะ อ่า ผู้ชายของเราจะเป็นสีฟ้า ผู้หญิงของเราจะเป็นสีชมพูเช่นกันนะคะ ปักชื่อ อันนี้เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะเด็กๆ ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนก็เช่นกันค่ะ ผ้ากันเปื้อนนี่นะคะ เด็กๆจะต้องนำมาทุกวันนะคะ อ่า มีไว้สำหรับเวลาเด็กๆไปทานข้าวนะคะ ก็จะใส่ไว้นะคะ หรือว่าเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะนะคะ ใส่ไว้เพื่อไม่ให้เลอะเสื้อผ้าด้านในนะคะ นี่คือผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็จะมีที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แปรงสีฟันค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นแปรงสีฟันไหมคะ แปรงสีฟันของเด็กๆก็จะมีหมายเลขนะคะ สัญลักษณ์ของเด็กๆติดเหมือนกันนะคะ แล้วที่เด็กๆลืมไม่ได้เลย ก็คือกระติกน้ำ กระติกน้ำเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะเด็กๆ แต่ว่าถ้าวันไหนเด็กๆลืมกระติกน้ำมา ที่โรงเรียนคุณครูแหววมีแก้วน้ำให้เด็กๆนะคะ แต่คุณครูแหววเชื่อว่าเมื่อเด็กๆได้มาโรงเรียนเด็กๆไม่ควรพลาดกระติกน้ำของตัวเองนะคะ กระติกน้ำนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะเมื่อลูกมาโรงเรียนลูกจะให้เพื่อนๆดื่มของเราไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวแปรงสีฟันเช่นกันค่ะเด็กๆแปรงสีฟันนี่นะเพราะว่าเราต้องแปรงในไหนคะในปากของเราใช่ไหมคะเอาไปกัดเอาไปอมก็ไม่ได้นะอันนี้เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะวันนี้มีทั้งกระเป๋า ที่นอน ผ้าเช็ดตัวผ้ากันเปื้อนแปรงสีฟันกระติกน้ำนะคะล้วนเป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆเช่นกันนะคะเด็กๆอย่าลืมนะเมื่อเด็กๆได้มาโรงเรียนเด็กๆต้องรู้จักของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ ถ้างั้นวันนี้เรามาเรียนรู้กันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ